ตอนขอตัวนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ตอนนี้ลุงจิมก็ขุดอีกหลุมแล้วนะคะ โอ๊ย ไม่ได้อัพเลย
มาที่บ้านเดี๋ยวดูเหงื่อควายด้วยนะ
ก็ใช่ไง
ยังกะอาบน้ำเลย
ร้อน
เอ้ย
นี่แต่เสื้อนี้ใส่สบายมากเลยนะ
มันอบผิวจริงอ่ะกับเสื้อ เจม เสื้อมันอบผิวอ่ะ
เอาน้ำใส่ยา
นี่เสื้อนี้ใส่สบายที่เขาแจกเนี่ย ไม่ค่อยร้อน
ขอหนึ่งตัวนะบอกพี่หมวยนะ
อืม
เราทำลายภูเขาได้แล้ว
มันไม่มีไอ้ที่จับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะนี่จะเป็นลมแล้วนี่ยายเอ้ย
ออกไปกินดินะ
อ้าวแล้วทำไมไม่กินล่ะ
จะไปกินเพื่อนจะซื้อให้อยู่ ก็เลยว่าไปกินช่วงสายเอา
ไปเห็นไอ้นายเอาอะไรมามีน้ำเชื่อ
ให้เปรี้ยวกินก่อนช่วงเช้าพ่อกินช่วงสาย
เหนื่อยไหมคนดี
ดีนะได้ต้นไม้
เอาลงแล้วมันก็สวยนะเพราะว่า
เพราะว่าอย่างนี้เวลาหน้าร้อน
มัน ถ้าเราคาไว้ในกระถางมันก็ ดูแบบ ดูไม่เป็นระเบียบอะเนาะ
ให้มันขึ้นก่อนเพื่อนเดี๋ยวเขาจะไปขุดให้
โอเค
เฮ้ย
เอาพักก่อนพักก่อนมันยังร้อนอยู่แดดโอ้โหจะเที่ยงใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ย
หากล้องก็อยู่กล้องก็ยังไม่มีเลย
แดดใกล้เที่ยงแล้วนี่ตอนนี้นะ
เอาแล้วหายไปไหนก่อน นี่เราของใคร
กล้องยายนี่ กล้องค่อยนอนหลับอยู่
10 โมงกว่ายังกับตอนเที่ยงเลย จะ11 โมงละเกือบเที่ยงละ อีกชั่วโมงนึงก็เที่ยง
โอ้สวยสวยต่อไปไม่มีใครเดินลัดแล้ว
จะเบิ่งคอยเนี่ยเบิ่งนะ
ฮะ
เฮ้ยนี่รากอะไรอ่ะ
ว่าแม่นอาบน้ำ
โอ้โหดูดิไม่เคยกดให้
ลืมเหรอ
ลืมตัวเอง
สมน้ำหน้า
อะไรนะ
สมน้ำหน้า
เอาไปขุดไหม
ไม่เอาแล้วนาย
ลืมกดบันทึก
จะทำภูเขาละลายได้แล้ว
ละลายภูเขาเรียกเป็นลูก
ไม่ ป้าที่บ้าน ต้องเอาไปกองไว้เหมือนเดิมอีกแล้วก็ขุดใหม่
<laughs> ไม่อะ
อาจะรดน้ำให้ก่อนละลายภูเขาน่ะนะ
ไปให้บ้านกล้องฝากได้ไหมเนี่ย
ได้ถ้ามุมเดียวกันน่ะแต่ถ้าเป็นมุมจะต่อเขาย้ายโน่นย้ายนี่ไม่ได้
มันมุมเดียวกันมัน
เราก็จะมาสร้างภาพกันนะพี่
ไม่สวย
ก็อยากได้มุมใครมุมมันก็ขาใครขามันแล้วแหละ
ใช่
เรา
นั่นแหละ
นะครับ FC จาก
ต้นนี้
ยายฮันนี่เหนื่อยหน่อยเด้อ
สะพานนะครับสภาพนะครับเดินมาก็
<laughs> ยายนี่รดน้ำมาเหนื่อยกับเพื่อน
เนี่ยถ้าละมุมเดียวกันป้าที่บ้าน
ฮะ
ถ้าได้ยินแต่เสียงป้าไม่ได้ยินเสียงผมเดี๋ยว
หลังจากที่
มันก็หาว่าผม
เหลือง
ได้เอา
ไปก๊
ใช่ใช่
ก็อย่าพูดดี
อปเอาของป้า
เออ
เหมือน
นะครับที่สะสมมาหลายปี
ให้กัปตัน
เออ
หนูไม่ค่อยพูดนะหนูจะพูดห่างๆ
ก็มารีโนเวทเอาถังขยะมาฝัง
แล้วทีนี้หนูก็ของกัปตันหนูหันไปมุมหนึ่งของหนูมุมหนึ่งจะไป
อืม
เอาเรียบร้อยรอส่ง
ทางมุมเดียวกัน
ทางกันเดียวกันไม่ได้เดี๋ยวนี้
ไปขายนะครับ
AI มัน ตรวจจับแล้วมัน แจ้งอันนั้นเลย
โอ้ลมพัดเย็นดีจังเลยเนาะ
กลายเป็นว่า
ดินไว้ก่อนนะคะ
ทำรายได้ซ้ำไงมัน
จะได้ขุดง่าย
เดี๋ยวเราหาเราดูคลิปคนอื่น
เป็นการทำรายได้ซ้ำ
ปลูกไปแล้วสองต้น
เขา
นั่นแหละเป็นการทำรายได้
อะ
นี่รอคิว
ซ้ำไง
พี่ต่อแควนไปได้นี่น่ะ
ตอนนี้ยายอันนี้กำลังเอารถดำนะครับเทน้ำครับรถน้ำ
<laughs>
รถดำนะครับ สั่งมาจากอิตาลี
ตักน้ำมาทีละดำละดำใช่ไหม
รถดำจากอิตาลีมา
เวลาพี่ต่อไปไหนเห็นไอ้เปียวอยู่ด้วยนะสงสารมันสงสารก็มองทางอยู่นั่นแหละ
ลดน้ำให้มันดินนุ่มเพื่อที่จะปลูกได้
นี่ก็สวนเนาะเราจัดกัน
เออ
จะไปดู
กลางวัน
กว้างๆนะ
มันกลัวพ่อมันหนี
แสกๆเลยนะคะ FC จ๋าดูดิ
คือเมื่อสมัยเราเรียนหนังสือ
นิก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 
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะปลูกเวลา
นิกกี้
นิกจำเปรี้ยวไม่ได้เหรอลูก
ไหนแบบไหนแล้ว ถึงเวลา
โอ้ยมันจำไม่ได้หรอก
วันนี้คุณลุงมอบหน้าที่ให้เราทำสวนนะคะ
ถึงชั่วโมงเราก็เรียนเลยนะครับ วิชาเกษตรเราก็ได้มาขุดเนาะ
เราก็มาจัดสวนกัน
มันเริ่มสวยแล้วอ่ะ
กลัวไม่ได้ไม่รู้จักกันเลยดูดิ
เริ่มสวยแล้ว
มันเริ่มพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว
มันสวยมาแล้ว 20% แล้ว ส่วนบักขี้ดื้อก็นู่นแหละ
ตัวเรียกนิกมานี่นะ
นี่เว้ย
ต้องสะลงมันเพียงกันเนาะพี่บ้าน
นิก มาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อจิมเร็วลูก
ฮะ
ต้อง
ไม่ไหวเลยพ่อ
โกยนี่มันเข้า
นี่มันร้อนมันเจ็บขา
เอ้ยผมร้อนพ่อ ผมขอนอนนะครับ
มันเท่าแล้วเลยเนาะ นิกมันเท่านะ
ต้องตะกุยออกอีก
ไอ้เปรี้ยวนี้มันกำลังเป็นหนุ่มไงมันเลยเนื้อหอม
นั่นแหละ แล้วเราก็ปลูกไอ้ต้นนี้
พิกกี้มันต้องใส่รองเท้า
ต้นนี้อีก
ไม่รู้ลุงจะมีจะให้ปลูกหรือเปล่าข้างหน้า
เพราะว่าหินแห่มันเยอะ
ปลูกเราจะปลูกอันนี้
FC คือ
โอ้โห
หินเป็นก้อนๆเป็นก้อนเยอะ
อะไรจะปานนั้นลุงจิม ซื้อรองเท้าให้หมาใส่เลยเหรอลุงจิม
นี่ไง
อ้าวจริงๆ
<laughs> ไม่ไอ้
มันมีนะ
นิกกี้มันนั่น
เขาเจ็บเท้าเขา
ลุงจิม
ไง
เจ็บเท้า
มันมี
ความคิดนี้ของใคร
ไม่รู้ของใครแล้วจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยายฮันนี่ฉันนึกแล้วรองเท้าต้องไปซื้อของเด็กอ่ะเห็นไหมไอ้ที่มันยางยืดอ่ะ
อาดัน
ก็ใช่แล้ว
ระวังหล่นนะ
ก็บอกว่าให้
ครับมา
คู่ละ 10 บาท
ซื้อรองเท้ามาให้นิกกี้ใส่
ไม่รีรอ FC
ใช่
เราจะไม่รีรอแล้ว
ของเด็กไง
เพราะว่าการเวลาไม่คอยท่า
โอ้ไอเปรี้ยวใส่ไม่ได้หรอกไอเปรี้ยวดิกัดออกเลยแหละมันเคืองมัน
อะไรนะเขาเรียกว่าการเวลาไม่
เหรอ ไม่นิกกี้เขาเจ็บขาไงเขาไม่เคยอยู่
คอยท่า
เขาไม่เคยอยู่
น้ำไม่คอยท่า
เขาปวด
เขาเป็นคน
การ
เท้า
หนู
เวลาไม่รอใคร
นิกกี้ไปเลี้ยงอยู่ในห้องแอร์กลายเป็นคนหนูไปเลย
นะฉันใด นะครับ
จะปลูกตรงนี้ตัวนึงเหรอ
กลายเป็นหนูแล้ว
ฉันใดพระก็ต้องฉันข้าวเราก็ต้องรับประทานข้าว
ฮะ
นะ
จะปลูกตรงนี้เหรอ
เอาแล้วแต่ดุลพินิจ
ไหน
ไม่รู้อะ
อะไรเหรอ
มาไม่ดีรอ โอ้
ก็ลุงจิมขุดยังไม่ทันเสร็จเลย
ให้เจ้านับเลยไม่ถึง100หลุมไม่เสร็จ
ว้า
ดูบ้านค่อยค่อยขุดค่อยสาดให้เจ้าเลย
ตรงนี้ต้นมันใหญ่ไม่ต้องปลูกหรอกตรงนี้ไม่ต้นมันใหญ่ไม่ต้องปลูก
เจ้าสะดิน ไม่โกยลงแล้วมันค่อยปลูกโกยก่อนค่อยปลูก
เออ เนาะ โกยแล้วก็เอาดอกไม้ไปลงก็ได้อันนั้นนะ
ไม่อันนี้แหละ
ฮะ
อันนี้แหละปลูก
มันต้นมันจะเบียดกันเดี๋ยวยาย
มันบอกเบียดดอก
ต้นขนุนกับต้นนี้มันใหญ่อยู่แล้ว
แล้วเพิ่นจะอยู่ฮอดมือใด
ฮะ
พอเดี๋ยวเพิ่นจะย้าย
เขาเรียกว่าเป็นการอนุบาลจัดสวนชั่วคราว
จัดสวนชั่วคราวไปก่อน
เพื่อยืดอายุ
เพื่อยืดอายุ ถ้ามีโครงการก็จะไปตามโครงการเพิ่น <laughs> ตอนนี้เราก็อนุบาลไว้ก่อน
เสร็จแล้วมาเพื่อน
เอากิน เอาไป
โอ้โหซื้อมาตั้ง
โอ้ไม่เอา
2 ขวดเลย
กินเหรอ
ไม่โดบไม่โดบ
โอ้
รุ่นนี้ไม่โดบ
ไม่ดบ
เอา
ไม่ดก
ยาย ไม่ยกเหรอ
เอาดบคนเดียวเลย
เอาต้นไหนดี
เอายายนี่ไม่เอาเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนทำงานก่อนได้ไหม
เอาวางไว้นี่เด้อ
เออ
บ่ดกบ่ได้ค่อยคาราบาวกินทุกวัน
นี่ โอ้งามงาม
เอียงไปนิดนึง เอียงไปนิดนึงเอียงไปหาเจ้านิดนึง
ฮะ
ดึงมาก่อน
ไปทางยายทางนี้
โอเค
เนี่ยแม่ ทางเนี้ยปลูกอะไรนะ
มันสูงไปลุงจิมขุดลงอีก
พอดีเลย
โอ้โห
แค่นี้แหละ
เชื่อผมนี่เบาต่อ
ซื้อดินมา
ปลูกเลย
เมฆเขาจะปลูกเครื่องครัว
อ๋อ
ปลูกตรงนั้นใช่ไหม
นี่ในกระถาง
อ๋อกระถางเออใช่ใช่น้องแม่พูดถูก
ใช่ พลักเขาไม่พอใจเราก็ยกกระถางหนีไปตรงโน้น เขาไม่ถูกไม่วางใจเขาเราก็ยกไปทางนี้
ดี ปลูกหอม
ลง
ปลูกผักช
ไปแล้วปลูก
ี
ลงไปแล้วถอนไม่ได้นะถอนแล้วตายเลยนะ
เรื่อย เออหอมผักชีผักชีไปเรื่อยแล้วก็สาระแหน่
พลักเขาลงล็อกอะไรเราค่อยลงดิน
ค่อย 3ต้นแล้วทีซี3แล้ว
สาระแหน่น้องเมฆ
ค่อยจะ4ต้นเลยเด้อ
ฮะ
เอาลงตรงไหนอีก
ไปเจ้าคุณเลย
ตรงนี้วะ เดี๋ยวผู้ช่วย
นู่น ตรงนู้นด้วย
เยอะ
ตรงนู้นแหละติดต่อตรงนู้นอีกหลุมหนึ่งให้มันดูหนา
ต่อก็พักเหนื่อยซะก่อน
ตรงไหน
นู่นแหละตรงนู้นแหละ ตรงที่พี่ต่อปลูกอ่ะเออไม่
ต่อกันใช่ไหมนี่เหรอ ตรงนี้บ่
ตรงด้านนู้นนั่นแหละตรงกระถางอ่ะ
ตรงนี้เลยบ่
นั่นแหละ มันจะได้ดูเขียวสวย
ต้องเทน้ำใส่ก่อนพี่ต่อ
มายาย มาเทน้ำให้หน่อย
ไปยายท้ายบ้าน
FC หลังจากที่เรา
ต้องเรียกยายแล้ว
ไป ขุดหลุมที่3เสร็จแล้วนะครับ FC ป้าที่บ้านเอาเท้าเหยียบหน่อยตรงริมมัน เท้าเหยียบเลย มันจะได้แน่นเหยียบเลยครับ
มันแกะ
นั่นแหละนั่นแหละเราต้องใช้ทุกส่วนของร่างกาย เพื่อสร้างสรรค์ ความสวยงาม นะ FC ข้างนี้ก็นี่ครับ
มา
นี่
ใส่ไหนจอบคมๆนะ ตัวนี้
โอ้โห
คมที่สุดแล้วที่เอาให้ลุงจิมเนี่ย
สวยนะมุมนี้สวยเลย นี่ถ้าถังขยะออกนิดนึงสวยเลย
มันซึมเลยเนาะ เอาไว้ก่อน
ใครจะเป็นหน้าปกของผมเดี๋ยวยายให้นี่อยู่ตรงนั้นก่อนปึ๊บปึ๊บ เป็นหน้าปกไปแล้ว ใครอยากเป็นหน้าปกอีก
ตอบคุด
มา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 ลุงจิม
มาเจ้าเป็นหน้าปกไปแล้วอันหนึ่งของเจ้าชุด
เอาไม่ได้
ไหน
ก่อน
เอา
ของใครของนู้นนะ
ไม่ได้ต้องได้นี่มันเพราะว่า
ไปสาม
มาเลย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 
ถือจอบไง
สี่คนสี่คนมา
เดี๋ยวทำแบบนี้ก่อนจังคือ
มายาย
โอ้โหสี่คนย้ายอันนี้มา
เอาทำคือ
หนึ่ง เข้าไปชิดๆกันแง่ๆเข้าไป
เอา ต้องสร้างภาพหน่อยเอายายอย่าบังเลยยาย
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเพื่อขยับเข้ามาอีกป้าแถวบ้านเอียงหัวมานี่หนึ่งสองสาม แจ๋ว
โอเค
แล้ว
เฮ้ย เรามีการสร้างภาพนะครับ FC เพื่อความสุขความสนุกสนานในการทำงานไม่เครียด นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
สนใจสั่งผลิตภัณฑ์นะครับปลาส้มปลาแห้งหมูแดดเดียว วัวแดดเดียวไส้กรอกเนื้อไส้กรอกวัวไส้กรอกปลา
ตรงนั้นแหละ ว่า
ปลาแห้งหมูแห้งวัวแห้งสั่งผ่านยายฮันนี่สีกกอกนะครับ
อ๋อ อ๋อ มีหมด
ขายทุกอย่าง
FC นะครับ
ที่ขวางหน้า
นะครับ TP Coffee นะครับ 0927947526 นะครับ FC ลองสั่งมาดื่มลองดูครับ
โอ้น้ำยังไม่ลงเลยยาย
ลองครับลอง
พี่ขุดมาทางพี่น่ะ
ดู ลองดู แล้ว FC
ขุดไปทางโน้นนิดหนึ่ง
ทางโน้นเออพี่
จะชื่น
ไปทางร่อง
ต้อง
หัวใจนะ FC นะ
น้ำอ่ะ
ไปทางโน้นน่ะ
กาแฟ ที่รสชาติกลมกล่อม
นั่นแหละไปทางโน้นอีก
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นะครับ
นั่นแหละ ไม่ต้องเยอะดอกเราก็เอาดินที่เรานั่นแห้ละทุบใส่
โอ ที่ผมขุดไม่มีใครไปถ่ายเลย
เผื่อลุงย้ายอีกเนาะยาย
บัดเบาต่อขุดคนเข้าไปลุมเลย
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โหโย่งไซส์เด้นี่เนาะลุง
กล้องไหนเนี่ย
เอาพอบัดนี้
จิมนี่
ของหนู
โอ้โห
พอแล้วอ่ะมาเอาลง
อ่ะ10 นาทีละอ่ะ นี้นะคะก็นี่นะคะพี่ต่อที่ซี่ยายฮันนี่นะคะ
เอาลง เอาต้นไม้ลง อ่ะต้นไม้ลง
แล้วก็ปลาไทยบ้านอ่ะ
ถอน
ขอบคุณรถดำจากอิตาลี
แล้วก็ลุงจิมนะ
โอ้โ
นะครับ
คะก็
ห
ยายฮันนี่สีกกอกครับเอารถดำมานะครับ
ทำการปลูกนะอ้าว นี่ลงเลยโอ้
ถมเลย
ชุ่มเลยชุ่มเลย
สวยงามเลยทีเดียวครับ
นี่นะคะ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับ TP Coffee
อื
ครับสวัสดีครับ
ม เห็นไหมดูเขียวชอุ่มทันทีเลย สดชื่นเนาะ
กวาดเอา
เอา
ของหนู8
โอเค
น้ำใส่เลย
นาที
สำหรับช่องยาย
โอ
ป้าไทย้บ้านนะครับ
ยสดชื่น
FC ฝาก
เนี่ยนะคะก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ
ปลูกตะไคร้ใบมะกรูดไซซอกคอ
ทีฟี คอฟฟี่ทีพี
ฮะ
เอา
สกินนะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ที่เขาพูดยังไงไซซอกคอ ไซซอกคอนิกกี้นะครับ